นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับแกงอ่อมคักอีหลีแล้วก็ตำบักหุ่งฝีมือจ่าอมวันนี้เราใช้นี่ครับใช้นี่
อืม น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าเชฟไพฑูรย์ทั้งสองอย่างนะครับขอบคุณหลายๆเด้อเอาซิมเบิ่งก่อน ให้ซิมเบิ่งก่อนบ่
ชิมมันก่อนชิมมันก่อน
อืมเอ้ย
อ่ะโอ้ลุย
ฮะ
กล้ากินก่อนเลยครับ
อืม ตอนอยู่นู่นจานเลย
อืม นี่ครับตำบักหุ่งครับมื้อนี้ให้เจ้าอมตำบักหุ่งได้ป่ะเนี่ย
แซ่บ
อืม
แซ่บปะ
ได้การ
ได้ปะ
กินไหมฟุก ไม่อยู่เหรอห้ามจ่ายจรัด
อืม
อืม
ต่อครับ
อืมแซ่บครับ
เอาหมูไม่ได้หมูอีหลีเนาะ
โอ้หมูอีหลีเหรอ
สายใจแห้ง
อืม เอา
อืม
กินเถอะ
ดอกซากุระ
ดอกกัน ดอกซากุระบ่
อืม ไม่กินข้าวเกาหลีดอกซากุระ
เอา เอาถือว่าเป็นวิตามินไป
อืม
เราจะง่ายมองให้เขากับเขาเพราะว่า มันบ่ได้เลยเขากินหนีบ่ได้แล้ว เดี๋ยวมื้อหลังพากินต้นกล้วยอะ
ช่วงนี้ฤดูดอกซากุระบานครับ
แม่ ได้แล้วว่าจะกินหมูกระทะนะวันนี้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ครับจ้ะ
พรุ่งนี้นะวันนี้วัน วันนี้มันวาเลนไทน์แล้วเนี่ย
อืม
วาเลนไทน์ เอาไหมเราจะตักกินได้ไหมเนี่ย
กินได้ครับ
คนโอคำตาเปิด
กับข้าวหลวงอะไร หืม กับข้าวหลวงอะไร
ยังไม่ได้ดูเลยครับ
อ๋อยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ เอาอิวทำตาสวดซื้อเรา ฝากพี่ฝากน้อง
จัดไปครับ
ฟุกกินเปล่า
อืม
เอาไม่กินไปเลย
นอนพักผ่อน
อืม
หืม
อืมผักเจียวครับ
อืม
เป็นยังไง อืออืออือ
ครับ
เอาเลือกไรนะ อืม
คนโอ
เป็นไงเม่น ส้มตำฝีมือจ่าโอมนะ
อร่อยครับ
เอาพี่มา
เร็วเร็ว
แบงค์ไปให้ยิ้มอยู่ป่ะ แบงค์ไปให้แล้วนะ
ย่างย่างไม่สุกบ่มีแห้งกินครับบ่มีแห้งยาง
นี่ครับ วิธีการกินเขาหืม เอาพี่มา ส้มตำ
นี่สวัสดีครับ
นะพี่มานี่ครับบุญทีมาทักทายกันนะครับ หลังนั่งกินเขา เป็นไงจำหุ้งเป็นไง
ครับ
อันปลาเป็นคือปะ
คือคือคือ
อืม
ใครตำก็อร่อย
นี่ยังฟ้าดำนี่ก่อน
ฝาดำใครตำก็อร่อย
อืม
เอาไว้พ่นอยู่ตำ
<laughs> วันอยู่อีกแล้ว
พ่นอยู่คำตาเหลือก
นี่ครับเมนูสายอีสานครับ ก็จะขัดใจน้องๆนิดนึง
ขาดไหมไม่ขาดนะ
อืม
<laughs> ไอ้บิ๊กบอกของชอบอ่ะ
อืม แซ่บหรือเปล่าครับ
อืม
แซ่บปะ วิธีมันจะแซ่บเอาขึ้น
อืม
ยัดเข่ายัดเข่าจะโอมอ่ะหิวเข่าอ่ะ
หิวข้าว อืม
หากินข้าวเบาหนูหูมันครับ
อืมอืม
อืม กินข้าวเบาหนูหูมันกันสนุกสนานไปครับ
อืม แซ่บ
มีมะละกออีกไหมครับจ่า
หืม ทำไม
หมดแล้ววันนี้
มันไม่อิ่มเหรอ
แต่โอมตำ
<laughs> เห็นไหมกลัวไม่อิ่มครับ มีมะละกอเขาอีกเขายกเขาไป เดี๋ยวตำกินหน่อย
แล้ว ได้มาครับ
เอ่อมี เอฟ ซี ขอมา เพื่อนบอกว่า ลองตำส้มตำแบบยายเพิงให้เบิ้งแนวครับ
อ๋อเอ๊ะ
เคยเห็นส้มตำยายเพิงปะ
บ่
ได้โขกหินมาพร้อม
แบบเป็นน้ำไม่ใหญ่บ่
ตำที่เป็นชิ้นอืมชิ้นใหญ่ เดี๋ยวสิลองเบิ้งครับว่า
ตาเป็นตอนเท้าปกมือบ่
แมนสิลองเบิ้งเอา เอาอยากกินเขาครับเอาคำส่งท้ายก่อน
อืม
ส่งท้ายเพื่อพี่เพื่อน้อง คำส่งท้ายผมมีแต่หมูเด้อ
อืมอ๋อส่งหักตรงไหน
กินมะเขือบ่เป็น อืมอ่ะกดไลค์หน่อย